ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เย่พบกับผมนนซ่านะครับ โยอยู่กับเกม Minecraft นะครับ กับสกายวาใน Minecraft เช่นเคยนะครับโว้ยMinecraft เช่นเคยนะครับนะ The battle has begun นะครับ สงครามได้เริ่มขึ้นนะครับนะต้องมีคนตายห่านะครับ เป็นจำนวนมากนะ ซึ่ง goal ของตอนนี้นะครับ ก็เป้าหมายของเรานะครับ เราจะไปเกาะตรงศูนย์กลางนะครับ เพื่อจะเอาของมาให้ได้มากที่สุดนะครับ โดดนั่นเองนะครับ ไปเลย ต่อไปครับ ปืบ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  snowball snow ไข่หิมะนะครับ snowball snowball <laughs> ไข่หิมะเอ้ยเอาไปกิน ตืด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 วันนี้เพื่อนเราก็ล่วงด้วยเพื่อน เราถูก eliminate fuck ทำไมเริ่มมาดวงมันจะกุดขนาดนั้นเลยโถเอ้ย บ้าจริง knocker เหมือนเดิม knocker ฟรีไม่ใช่เหรอ รอไปครับ 75 วินาที ผมเกลียดแบบนี้มากอะตกลาวาตลอดเลย ระหว่างรอนะครับ เราก็ลองหาชื่อ channel ตัวเองกันนะครับนะนนสานมาค้นรูปกันนะครับเนี่ยเนาะน่านี่รูปใครไม่รู้ บาบาบานะครับแค่นั้นแหละอีก20 วิจะเริ่มครับ เราก็รอไป ติงติงติง The battle has begun นะครับนะสงครามได้เริ่มขึ้นแล้ว โอเคครับ หาชุดกงชุดเกราะไม่จำเป็นนะ ตึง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 เย่ตึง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  ตึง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  ตึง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 เราต้องไปจุดศูนย์กลางเช่นเคยครับแล้วเดี๋ยวจะต้องมีตัวเผือกแน่ๆครับเพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปนะครับ The Central นะครับวาย มันจะมาหาเราแล้วอ่ะ ไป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 ไม่ต้องมาไม่ต้องมาแจ้ เราหนีมันก่อนไหม ไปเร็วเร็วCCTV ได้ชนะแมปสกายวา4เนี่ย CCTV นี่ก็คนไทยนะครับนะ ไปรู้มานะว่าเป็นคนไทย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด ดูเหมือนเราจะไม่มีใครตุ๋ยอยู่นะ ไปอีกหนึ่งนะครับ บ๊ายบายนะครับ ฟักนะครับ อ๋อจริงๆสกายวานไม่สนุกนะไปกลับฮับเลยเหรอ Yeah welcome back วายครับ ไปนี่เดี๋ยว เราไปนี่เดี๋ยวครับ เขาเรียกอะไรอะSCB อ่ะSCB สนุกกว่า SCB Joy SCB is the best one นะครับนะ the best เลยนะครับ เรามาอันนี้กำลัง waiting อยู่ 3/4 ซะด้วย You join the game นะครับซึ่งคลาสที่เราเลือกนะครับต้องเป็นคลาสที่มีประสิทธิภาพนะครับซึ่งคลาสที่แล้วเราก็เลือกซอมบี้ no โอเค ตึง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 เย่ตึงตึงพอและปัญญาอ่อนอ่ะ เฮ้ย หัวรู้สึกหัวจะ work แล้วนะ พวกหัวเนี่ย ตีกันทำไมเนี่ยฮะตีด้วยตีด้วย เร็ว จุดจุดจุดไปครับจุดจุดจุด จุดจุด ตึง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  ฟาว ผมจะพูดว่า fuck นั่นน่ะไข่ ไข่ โอ้ยตีตีทำไมเนี่ยโอ้ยเจ็บแป๊บ วิ ทำไมรู้สึกซอมบี้มันไร้สัก ทำไมซอมบี้มันไร้ศักยภาพขนาดนั้นฉันไม่เข้าใจ อย่าแย่งตูคิวนะเว้ยพวกคุณมึงเนี่ยเป็นอะไรกันเนี่ยแย่งคิวกันอยู่นั่นน่ะเป็นอะไรเป็นอะไรได้คิวแล้ว มันทีมกันนี่หว่าทีมคู่หูเกียนพิชิตโลก มันแย่งตูคิวอีกแล้ว Why Why วิ่งหนีก่อนนะครับ วิ่งไปรอบๆก่อน วีวี ฟาวฟาว ทำไมผมชอบพูดว่าฟาวผมจะพูดว่า FUCK แล้วทำไมผมถึงก็ ไป สวัสดีครับทุกคนผมมาแล้วผมขอเลือกสายนี้เลยเนาะ สายนี้จะว่าไปมันก็กากนะเย่เย่เย่สวัสดี hello world ฟัก เอ้ยผมพูดได้แล้วผมพูดได้แล้ว แกเนาะแก Revenge Revenge on that bitch Fuck Revenge on that bitch อืออือ bye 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 หลบแป๊บหลบหลบหลบ ตึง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 โอเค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  ไปหาคนอื่นคิวครับ วี วีเราได้ทีมแล้วครับ ฟักทอง ฟักทอง One life left เดี๋ยวทีมเราชื่ออะไรผมลืม วี ผมคิดอะไรโง่ๆเนี่ย ตึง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 ว้า บีบีครับบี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  เอ๊ะ ก็เล่นๆไปเข้าไปสักอันหนึ่ง หนึ่งอันก็ได้อ้าวสามแล้วเหรอเออดีดีดี เราขอเลือกคาร์ดเป็นไอเนี่ยดีกว่า สิ่งนี้เรา คาร์ดน้ำแข็งเนี่ยนะ I am a pig you know I am a pig yeah you know I am a pig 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 piggy yeah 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 I am a pig yeah I am a pig yeah yeah I am a pig พอละ อยากเป็นหมูบินเออเดี๋ยว ตึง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 อีกโอเค มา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  แย่งกูคิวทำไมควย ช่วย โคโยเอ้ยเซิร์ฟฝรั่งไม่มีใครรู้ <laughs> ยังไม่ทันพิมพ์เลย ปล่อยมันตีกันไปกองหน้า เดี๋ยวอ้วค่อยไปแจมมาเนาะ อ้วมาแจมแล้วนะหรือนะหรือมาอ้วมาแล้วนะหรือตายซะเถอะนะหรือบางอาจคิวอ้วนะอ้วก็รีเวนสินะหรือนะมันตีตูทำไมเนี่ยอาเบะปะเนี่ยด้านหลังเนี่ยนะ What is going on there? โอ้ Enderman มันเกลียนอย่างนี้ได้นี่เอง ผมเข้าใจแล้วว่ามันเกรียนได้ยังไง เฮ้ยมันใกล้ตายแล้ว ต้องเผือก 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 ชาวบ้านเขายังเผือกกันเลย ชาวบ้านเขายังเผือกกันเลย เราก็เผือกมันสิ เราก็เผือกมันสิ นั่นแหละ ตัวขอคิวเฮ้ย มันเหลือ1 life ต้องไปกระทืบมันก่อน เร็วสิ เร็วสิ เร็วนนซ่าเร็ว เฮ้ย ตีไม่โดนสักที มันกระโดดไปกระโดดมา <laughs> ทุกคนไล่กระทืบมันหมดเลย ผมเป็นหมูน้อย น่าสงสาร แล้วเดี๋ยวไอ้นั่นมันเกรียนที่สุดแล้วนะ <laughs> เอาจริงๆอะ ถ้าต่อให้ผมพิมพ์ควยไปมันก็ไม่มีใครเข้าใจหรอก เกียนเนอร์ เพือกอีกฮะความจริงตูได้คิวไปแล้วถ้าคุณมึงไม่เสือก ผมเข้าใจความเกรียนของ Enderman แล้วครับ ผมเข้าใจแล้ว ผมบรรลุซึ่งสัจธรรมแล้วว่า Enderman มันก็เกรียนได้ เย่เย่ เย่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 มีคน มีธงมีทีมด้วยไม่ดีมั้ง10 วิจ้า ผมชอบเกมนี้มาก ผมนี่หาที่สูงๆวาร์ปเลย ไปเร็วดิทำไมมันถึงไม่ไป Ender Pearl โง่ Ender Pearl บ้า โถ่เอ้ยฉันโยนแกขึ้นไปบนนั้นน่ะแกก็ไปดิ โน่ <laughs> ปล่อยมันเตียนไปก่อนครับนะ <laughs> Enderman ชอ LOL มันเป็นอะไรที่เกรียนมากอะ <laughs> มาดูสองคนนั้นเขาไฟกันครับ ดูเดือดมากครับ ตีแล้วตีแล้ว อ๋อดูเดือดอ่ะ <laughs> โอ้โห โหดมากเลยอ่ะ ขึ้นมาดิแน่จริงขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา นะเราชนะเฉยครับแหมสุดยอด การไฟแบบกินเกรียนของเรานะ เกรียนจริงอ่ะ N1 กำลังรออยู่ครับ เข้าไปเผือกด้วย Enderman ครับรู้บรรลุซึ่งสัจธรรมแล้วว่ามันเกรียน Enderman Enderman เย่ของ Enderman เนี่ยแหละคลาสที่ดีที่สุดคลาสที่ดีที่สุดคลาสที่ดีที่สุด Enderman เนี่ยแหละคลาสที่ดีที่สุด warp ไปไหนก็ได้ warp ขึ้นไปแป๊บ อ๋อ warp ลงในนี้ไม่ได้โอ้อย่างนี้นี่เองนะเราจะจัดการพวกนายนะ ทีไหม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 มาเผือกชาวบ้านนะ พอละ เพนนิสเบเกอร์ผู้ทำคอวย โอ้โหสุดยอดมาก บ้าเอ้ยบ้าเอ้ย เวรกรรม โชคดีที่เรายังไม่ตายแหมสุดยอดเฮ้ยจุ๊บ อึ๊บ บ้าจริง เฮ้ยไอคนนั้นมันยังทำได้เลย ฟัก เฮ้ยทำไมชีวิตมันมีสีวะ ปึ๊บน่าทำได้แล้วเย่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  หลอกมันตีกันไปก่อนครับโอเคเหลือมันคนเดียวแล้วนะ เพนนิสเมเกอร์ ตูขึ้นไปข้างบนบ้างดีกว่า ตูไปแล้วบ๊ายบาย ตายดีกว่า ตายดีกว่า เอื้อเอื้อ ประเด็นคือมันขึ้นมาได้ไงอ๋อมันกระโดด2 step ได้นี่หว่า นะ โอเคได้เวลาไฟแล้วครับ แคคตัสแคคตัสเหรอแกแคคตัสเหรอ แกอย่างน้อยแกฉันคิวก่อนสิ ขอไปหน่อย อ่ะนะ วิซึ มันกระโดดได้2 step แหมสุดยอด เอ็นเราพ่ายแพ้เขาครับเราต้องเล่นสตองโฮอย่างเดียวแล้ว กำ กดผิด โทษครับกดผิดครับผมไม่อยากมายุ่งกับพวกพี่หรอกผมกดผิดเฉยๆหวัดดี Enderman เหมือนเดิมครับหาจุดสูงเรา warp เอานะ ใช้ไปให้หมดเลยก็ได้ครับพอเดี๋ยวสตาร์ทแล้วก็ได้มาครบเอง ไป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  บ๊ายบาย เดี๋ยวฟัดโลดด้าแป๊บครับ ฟัดโลดด้า ไม่ถึง ฟัดโลดด้า Creeper เหรอเพื่อน ฟาก สวัสดี creeper ฉันเป็นเพื่อนนายนะ ฉันเป็นญาติห่างๆของนายน่ะแป๊บหนึ่งขอขึ้นไปแป๊บ โชคดีนะเนี่ยที่ อะไร ที่ฉันไม่ใช่ noob อะนะฉันก็ ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละฆ่าเวลา เอ้ย creeper บ้านแกใช้ potion บ้าจริง โถเอ้ยขึ้นไปให้ถึงสิ ไปให้ถึง Fuck you ไปให้ถึง ไปให้ถึง ไปถึงแล้วจะโดดลงมาทำไมเนี่ยเราไม่เข้าใจ อ่ะฮะเกือบ อึบ อึบ โอเค ครบยังเลย Why Why คุณมึงบินใช่ปะ เกียนนี่ว่ะ คุณมึงไอ้เกียนมึงบินนี่ว่ะบินใช่ไหมมึงบินใช่ไหมมึง บินสินะแกเกลียน แกมันเกรียนเนอร์เกรียนยิ่งกว่าใครบนโลกนี้ บ้าจริง ไปแพลตฟอร์มนั่นก็ได้วะ bye bye ไปสิ มาไฟกันตัวตัวดิ ไปบินนี่หว่ามึงเกรียนว่ะ เกรียน hacker hacker <laughs> โอ้ย AL เอ ซาด เคลี้ยงยาใส่ โอ้โห เกียนเนอร์เฮ้ย report เลยดีไหม คอวอยอคอวอ การพิมพ์ การด่า โอเคครับนะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเย่โอเคครับนะสำหรับคลิปนี้โอ้ยอย่าพูดดูนั่นแหละโอเคครับนะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเย่โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเย่